สวัสดีครับ ขอต้อนรับ อ่าพามาบนบทสรุปหวยอ่าลาวพัฒนานะครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะครับ คำเตือนคลิปเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นการเก็บสถิติ การคำนวณค้นหาตัวเลขที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายเด้อ สรุปผลหวย ลาวที่ออกเด้อ ชุดหกตัว ชุดสี่ตัวนะครับ ศูนย์สองหกห้าหกหนึ่งนะครับ สี่ตัวก็หกห้าหกหนึ่ง อืม ชุดสามตัวนะครับ นี่ผมให้ เห็นไหมครับชุดสามตัวแตกนะครับ หนึ่งห้าหก หกหนึ่งห้า ชุดสามตัวห้าหกหนึ่งนะครับแตกนะครับ แตกชุดสามตัวนะครับ หกห้ากับหกหนึ่งนะครับ หก หนึ่งหกหกหนึ่ง ที่จริงผมไปกลับให้นะครับงั้นผมลง ซ้ำขอโทษครับ เข้านะครับ หกหนึ่ง แตกสามตัวนะครับ สามตัวก็แตก หนึ่งห้าหกหกหนึ่งห้ามันออกห้าหกหนึ่งนะครับ แล้วก็หกหนึ่ง ล่างนะครับ ล่างเออบนครับหกหนึ่งบน อืมหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ แตกสามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ชุดสามตัวนะครับนี่ผมให้ บนก็หกหนึ่งเต็มๆเลยครับทุกอย่างไปกลับนะครับผมทุกอย่างไปกลับนะครับนี่ผมเขียนไว้ให้ ผมให้หกหนึ่งมาให้หนึ่งหกอีกด้วย ตามต่อครับพี่น้อง ตามต่อเด้อพี่น้อง หวยไทยกับเขานะครับ บนล่าง หวยลาว ลาวพัฒนานะครับ จันทร์ที่สี่เมษายนนะครับ ปีหกห้านะครับ ชุดวินนะครับ ชุดวิน บวก ชุดสี่ตัว หกสี่ ห้าเก้ากับอีกชุดหนึ่งนะครับ สี่ห้า แปดหกนะครับนี่คือชุดวินชุดจับคู่นะครับ ชุดสามตัว สามเจ็ดหก สี่ห้าเก้า ห้าแปดหก สี่หนึ่งหกนะครับ รีบๆนะครับ โอ้โทษครับ เดี๋ยวกลัวคลิปยาวชุดสองตัวบนล่างนะครับ บนล่าง ไปกลับทุกแนวทางนะครับ ไปกลับ เจ็ดหกหกเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้า ห้าหกหกห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ สี่ห้าห้าสี่ สามห้าห้าสามครับ แล้วก็หนึ่งหก หกหนึ่งนะครับ หกกับเก้าตัวเรือนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสองสาม ระวังเลขเบิ้ลนะครับ ห้าห้า กับหกหกนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง ลาวพัฒนา จำนี่นะครับยาวโหดคลิปนี้ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง